สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้แม่บ้านเบลเยียมก็พามาดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ วันนี้แดดดีเนาะ คนออกมาทำงานกันแล้วค่ะนู่น อันนี้น่าจะไถกลบนะคะ เพราะว่าตรงนั้นน่ะเขาตัดแล้ว ลมแรงนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวสายๆก็ แดดร้อนๆค่ะ ค่อยมานั่งพักเย็น <laughs> มีเปล วันนี้ไม่ได้เอาตัวที่เป็น กระดิ่งมาแขวนค่ะ กลัวชาวบ้านเขา รำคาญนะคะ นี่ที่บอกเอาว่า เอ้ย ที่กบบอกว่าเอารถเข็นมาใส่ดอกไม้นะคะ เดินมาก็จะได้ยินเสียงลมหน่อยนะคะ กินอะไรกันคะ อันนี้ต้นมะเขือเทศนะคะเนี่ย <laughs> กำลังออกดอกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กบยังอยู่ในชุดนอนอยู่นะคะ <laughs> เพิ่งตื่นค่ะ คือวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ใครๆเขาก็จะมาเยี่ยมเราค่ะ วันนี้มาแบบเซอร์ไพรส์เลยค่ะ ฉะนั้นเช้านี้กบกับคุณสามีจะต้องไปตลาดแล้วค่ะ เพื่อที่จะไปซื้อไก่นะคะ มาเตรียมรอไว้ค่ะ มาแบบปุบปับนะคะ ไม่ได้มีการนัดล่วงหน้า เราก็เลยไม่มีเมนูแบบไทยๆนะคะ เอาอะไรที่มันแบบง่ายๆดีกว่าค่ะ โชคดีค่ะ เมื่อวานที่เราได้ซื้อกุ้งไทเกอร์มานะคะ วันนี้ก็เลยคิดว่าจะต้องทำกุ้งไทเกอร์นี่แหละค่ะ ที่จะแบบทำต้อนรับทุกคนในวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะออกไปตลาดกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำสักครู่หนึ่งแล้วก็จะไปเลยนะคะ
กุ้งไทเกอร์เราจัดเต็ม2จานเลยค่ะทุกคน ส่วนอันนี้ก็จัดเตรียมไว้สำหรับ apéro นะคะ ตัวขนมปังนี้จะใช้จิ้มกับ พวกครีมพวกนี้นะคะ นี่เป็นอะโวคาโด อันนี้เป็น ใครอ่านออกอ่านให้หน่อยค่ะ <laughs> อันนี้จะเผ็ดนิดนึง เขาบอกว่าเผ็ดนิดนึง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นมันฝรั่งที่เตรียมไว้ใส่ไมโครเวฟ ด้านบนคือพื้นที่มันเยอะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็น apéro นะคะ อยู่กลุ่มนี้เนาะ อันนี้จะกินกับไก่ค่ะ อันนี้ก็ apéro เหมือนกันค่ะ เป็นไส้กรอกข้างในเป็นชีส ส่วนข้างบนเนี่ย ก็เหมือนกันค่ะกับจานแรก โอ้ยสามีจัดเตรียมไว้ให้ค่ะ อันนี้นี่2จาน ของทานเล่นเยอะมาก แล้ว กล่องนี้ก็เป็นวัฟเฟิลของคุณสามีค่ะ ที่ทำเองนะคะ ในที่สุดสามีก็ซื้อไก่น้อยมาค่ะ2ตัว เห็นแม่ไก่ตัวเองกำลังกกไข่ก็เลยสงสาร ก็เลยจะจับลูกไก่ที่ซื้อมาเนี่ยยัดเข้าไปให้นางรู้สึกว่านางมีลูกแล้วนะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะรอให้เย็นๆนะคะ เราจะเอาไปซุกไว้ใต้ ท้องของแม่ไก่ค่ะ ตอนนี้ปล่อยสองไก่น้อยกินข้าวไปก่อนค่ะ <laughs> ตอนนี้ทุกคนไปอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ กำลังตื่นเต้นกับการเห็นกบอยู่ในบ่อค่ะทุกคน โชคดีของเราค่ะ เมื่อวานนี้คือ เดี๋ยวกบปิดประตูก่อน คือเมื่อวานกบได้ แฟนกบได้ตัดสวน เอ้ย ไม่ใช่ แฟนกบได้ตัดหญ้า ได้ตัดทุกอย่างให้เรียบร้อยเนอะ แล้วกบก็ได้ขัดพื้นนิดหน่อยค่ะทุกคน เนี่ย ขัดพื้นนิดหน่อยยังไม่เสร็จเลย แล้วแฟนกบก็มาจัดโต๊ะ คือโต๊ะของเราตัวนี้มันสามารถขยับเข้าไปเป็นโต๊ะเล็กได้ ถ้าเราอยู่กัน ไม่กี่คน ทีนี้พอโต๊ะยาว เอ้ย พอคนมาเยอะเราก็ทำโต๊ะให้มันกว้างขึ้น มันขยับได้ค่ะ ตัวนี้ดีมากๆ แล้ววันนี้ก็เพื่อนบ้าน <laughs> กำลังตัดหญ้า <laughs> โอ้ พอดีเลยค่ะ สวนกำลังสวย เขากำลังไปดูไก่กัน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขามาหลังจาก ไม่ได้มาตั้งหลายเดือนค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เขาก็จะมาเห็นสวนเราที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะ เนาะ ตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะ วันนี้ก็เลยจะทำ กินข้าวกันตรงนี้ค่ะ ทุกคนทำเทอเรสกินข้าวกัน พื้นยังไม่สวยเท่าไหร่ยังไม่จบ <laughs> ที่จริงวันนี้ถ้าไม่มีใครมาก็จะทำความสะอาดสวนต่อค่ะ แต่ว่าเหมือนทุกคนอยากมาเนาะ อากาศมันดีค่ะ <laughs> กำลังตื่นเต้นกับไก่เลยค่ะทุกคน
น้องเขยค่ะ โทมัสเขาจะมีเกมมาให้เราเล่นทุกครั้งนะคะ ที่เขามากินข้าวที่บ้านเราค่ะ แล้วน้องซูซี่ก็ชอบจะไปเล่นกับเขาด้วย <laughs>
เฮ้ยซูซี่จะเล่นเหรอลูกนะซูซี่จะเล่นนะคะจะเล่นกับเขาเหรอซูซี่จะเล่นกับเขาเหรอ <laughs> เกมนะคะ เวลาเรากินข้าวเสร็จเราก็จะมีเกมให้ครอบครัวเราเล่นกันนะคะ ทุกคน แต่กูก็ไม่เคยเล่นว่าเกมอะไรนะคะ คราวที่แล้วเราเล่นเปตองกันค่ะ คราวนี้โทมัสเขามีเกมแบบใหม่มาให้เราเล่นอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆเขาเล่นอะไรกัน <laughs> วันนี้เราเอาไอ้ตัวที่มีเสียงแบบนี้เรามาไว้ที่สวนด้วยนะคะลมแรงๆเสียงเพราะมากเลยค่ะ เพื่อนบ้านก็ตัดหญ้าอันนี้ที่จริงเขาก็ไม่ตัดวันอาทิตย์เนาะแต่ว่าเราเข้าใจกันค่ะระหว่างเพื่อนบ้านกับเราเนาะ ใครอยากตัดก็ตัดไม่ต้องมีกฎเกณฑ์อะไรค่ะทุกคนนู่นกำลังนั่งตากแดดกันค่ะ เสียงกุ้งกิ้ง น้องซูซี่ก็มาเล่นกับเราเนาะวันนี้
วิธีการเล่นนะคะ เกมนี้ถ้าใครถึง 50 แต้มก่อนเป็นผู้ชนะค่ะ มาดูการนับแต้มนะคะ ถ้าเกิดว่าล้มหลายๆอันแบบนี้ให้นับเป็นแต้ม 1 ค่ะ ไม่ได้นับตามจำนวนของป้ายของไม้นะคะ นับแค่ 1 ค่ะ 1 แต้มต่อ 1 ไม้ แล้วไม้หัวหันไปทางไหน ก็ให้ตั้งขึ้นตรงนั้นค่ะ และถ้าอยากได้แต้มเยอะๆ ก็ ให้โยนถูกแค่ 1 ไม้ค่ะ เหมือนน้องคนนี้ แล้วก็นับตามจำนวนของหมายเลขของป้ายได้เลยค่ะ แต่เมื่อคะแนนใกล้จะ 50 เราต้องระวัง เพราะเราต้องการคะแนนที่ 50 พอดีเป๊ะค่ะ แต่ถ้าเราเกิดขว้างได้คะแนนมากกว่า 50 แต้ม จะทำให้ทีมของเรามีแต้มลดลงมาเหลือแค่ 25 แต้ม แล้วเริ่มต้นใหม่ให้ถึง 50 แต้ม ถ้าเราโยนล้มแบบนี้เรานับไม้ละ 1 แต้มค่ะ
Nous, on avait combien la fait, papa?
มันจะมีหมายเลขนะคะ
8, 8 et 6, 14. 14 combien, vous, les filles?
ถ้าหัวมันหันไปทางไหน
8. 14, 8 pour nous.
เราก็จะตั้งมันขึ้นตรงนั้น
Aïe, aïe, aïe. Tu vois, la pelouse, c'est bien, mais
อือฮึ
ouais. Le sable, c'est mieux.
อืม
Ouais, par contre, dans le sable, c'est
เห็นไหมคะ ประมาณนั้น
Ouais.
คอยดูว่าใครจะไปได้ไกลกว่ากัน ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน
8, 14.
แล้วก็นับคะแนนไปด้วย เพราะว่าแต่ละอันมันจะมีหมายเลขนะคะ ทุกคน ก็เราก็จะบวกบวกไปค่ะ แต่อันโน้นไปไกลแล้ว แต่มันหมายเลข3
14.
<laughs>
16, 10.
เดี๋ยวได้เวลาชวนทุกคนมาทานข้าวแล้วค่ะ กุ้งของเราเสร็จแล้ว
35, 20, 35, 20.
<laughs>
J'en reviens.
Quelle précision, hein?
Phil,
Ouais, ben tu peux tout prendre, hein. Qu'est-ce que tu veux?
Un petit morceau.
Lequel?
Des cuisses. Elle aime bien les cuisses.
Elle aime bien les cuisses.
Ouais.
Une petite cuisse.
Voilà.
C'est trop bon.
Je vais aller chercher des trucs. Qu'est-ce que je te donne?
Qu'est-ce que vous voulez? Vous voulez que je vous serve par ici?
Pas la cuisse.
Il y a des pilons, il y a du blanc.
Je sais pas comment on va servir ça. C'est chaud ça ou pas?
Du blanc.
Ah oui, ça sort du four.
Et s'il y a des os, il n'y a pas de souci, j'y vais aller chercher un truc.
Ça, je vais enlever ça, c'est ça.
Maman, qu'est-ce que tu prends?
Papa, tu manges la moitié. Un petit bout.
วันนี้เรามีเด็กๆมาแค่2คนนะคะ เพราะว่าน้องอีก2คนเขาเตรียมตัวสอบแพทย์ค่ะ เขาก็เลยต้องอ่านหนังสือ ส่วนน้องผู้ชายอีกคนก็ไป holiday กับคุณครูค่ะ แล้วก็คุณหมอของเราก็ไม่ว่างนะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้มีผู้ป่วยเยอะค่ะ เราก็เลยมีกันแค่นี้นะคะ วันนี้
ผลไม้คือแตงโมค่ะทุกคน แต่ทำไมผ่าแล้วไม่เจอเม็ด อุ๊ยเซอร์ไพรส์มาก คือเจอแต่มันไม่เยอะนะคะทุกคน อุ๊ยลูกนี้เอาหน้าเอาตามากค่ะ ในวันงานดูสิ โอ้โห แดงสดแล้วไม่มีเมล็ด ถูกใจมากๆค่ะทุกคน
Je dis quand même, c'est que t'as quoi?
1, 1.
C'est pas vrai, j'ai fait le 1.
C'est très difficile de faire 1.
Mais c'est juste à côté du 11, hein. On gagne quand même, mais là, 22-21.
C'est peut-être le plus difficile à faire.
C'est quand même pas mal, hein. C'est quand même pas mal.
22-21. 22-21.
C'est à moi?
Oh là là!
Bon.
J'allais combien?
22-21. Je vais faire le 8, il a l'air bien seul.
Ouais, mais juste à côté du 11, hein.
Mira l'ocho, mira l'ocho. Toma.
Ah.
Allez, qui commence?
Wait. Wait, hein.
Yes.
Ok.
ชนะไปแล้วค่ะทีมเรา แต้มสุดท้ายที่จะต้องการก็คือ50 50นะคะ ต้องการ2แล้วกบก็ทำได้ค่ะ2แต้มสุดท้าย นี่ค่ะเป็นการเริ่มต้นเกม นี่บอลลูนค่ะทุกคน ตกใจหมดได้ยินเสียงฟู่ฟู่สวยมาก ท้ายสวนหลังบ้านค่ะ อุ้ยซูซี่แกนี่ ใกล้มาก ว้าวเหมือนอยู่ตุรกี <laughs> นี่คือ เขาปั่นจักรยานกันค่ะทุกคนเขาแวะถ่ายรูปกันด้วย ซูซี่กลับบ้านแล้ว ซูซี่ซูซี่ ไปแล้วค่ะกลับบ้านแล้ววิ่งตูด หันเลย โอ้เสียงเขาเรียกค่ะ